สำบายดีพี่น้องสำบายดี เอฟ ซี สุหมองสุบอนพี่น้อง พอกันยามเช้าๆเนาะช่องพ่อดีแทคพี่น้อง อยู่เถียงนาพาสุกคือเก่า ยังบ่เซาอยู่พี่น้องจักเป็นโรคอิหยังอันนี้ คันเฮาถูกน้ำนะมันสิเลือด สิเปื่อยเขาเนาะ เมื่อคืนนี่เขาเมื่อ เล่นงานดองเขาหน่อยหนึ่งพี่น้อง ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนี่แหละ ให้แม่กับลูกนอนหน้าท่าน้องดีแทคก็ไปเพราะว่าเป็นเป็นหมู่กันเนาะเป็นเพื่อนกัน น้องโอมนะพี่น้อง ตัดภาพมาเฮ็ดกินพี่น้องเลยเจ๊สาย ทำกับข้าว สู่ลูกสาวใช่
เสียง เว้าบ่รู้เรื่องซ้ำสบายดีท่านผู้ชม
ต้มไข่ ต้มไข่สูตรเด็ดในครัวเรือนพี่น้อง ต้มไข่ในได้สิบ่ติดกาบว่าซั่น เจ้าใส่หยังเอ่ย นี่แหละ สูตรเด็ดพี่น้อง ตำถั่ว ต้มไข่กินง่ายๆพี่น้อง ได้กินไข่นี่ก็สุดยอดแล้ว มาย่อเอาแม่กับ พระเขาอีหลา
ขอกินอันนี้ก่อนบึดหนึ่ง บึดหนึ่งบึดหนึ่งบึดหนึ่ง
ย่อปลาเขามากินอยู่เฮือนใหม่พี่น้องเอ้ย ได้เฮือนใหม่แล้วก็กินอยู่พุ่นแล้ว
พอไข่ชื่อกู
อืมแล้วมันไข่นั่นนี่เนาะ พอไก่ท้องกับบ่ทันได้ไปจอบซ้ำ ไข่เลย
ไม่มีไฟ
เขาเลยไปโรงเรียน
เจ๊
โอ้ยเบิ่งบักด้า มามาพี่น้องกินละ แน่น่ะ อาบน้ำแต่เช้าๆพี่น้องว่าคือบ่จับอาบน้ำเนี่ย อาบบ่ได้ดอกพี่น้องมันลงอาบเอง
มือหนึ่งเป็นเท่าได้เถื่อ
มันร้อนมันร้อน บ้านว่าพุ่งมันออก พุ่งคือหมูสัตว์นี่แหละมันคือพุ่งคน ออกมา เออ อืม อืม จึ้งที่พอ พอจึ้งโล
มามาพี่น้อง เบิ่งเบิ่งแมวกันเลย โอ้ย มา กินแล้วลูก เบิ่งสิเบิ่ง
ชอบที่น้ำแบบ
ให้กูดังแดดอีกแล้วอยู่เที่ยงก็ให้กูนั่งกินแดด มาในเที่ยงให้กูนั่งกินแดดอยู่
น่ะน่ะทางบเดด
อืมน่า บุกน่าเลย
ก็เอายับเข้ามาตี เลื่อนล้างบางอย่างบักเตพี่ สัญญาณ
มาพี่น้อง
สัญญาณไม่ค่อยชัด <laughs> สวัสดีอีกรอบท่านผู้ชม อันดีละ <coughs> โอ้ยน้ำกับภาษาตอนมันสร้างเหตุ
อ้าวมันก็บ่ติดเปลือก
โอ้ย
โอ้ยแกงไม่ใช่ เห็นบอกพี่น้องบ่ติดเปลือกพอดีเลย เอ้า
ติดนะ
เอ้าเคาะใส่หัวมึงซะก่อน อย่างนั้น
อืม งาม
ท้องเลยสิบบาทบ่ หรือห้าบาท หมดชื่อเรื่องเลยไปท้อง
สองหน่วย อืม
อืมหอม
หน่วยห้าพันสองหน่วยห้าพัน
อืม
โอ้ โอ้ my god โอ้ my god ก็ไม่รู้ค่ะ
อ่า อย่าเหตุตะกัน
มันแล้วเขาจะออกจากบ้าน
เมื่อคืนเห็นอยู่หน้าเฮือนพ่อบุ้มผม
แม่นแม่นของมัน
ย่านเนี่ยเออบักม่อน
เบิ่งห้างมันก็หัวของมัน
มันย่างมันแล่นลงมาทาง
อืมซ่อมมาเขาอยู่ช่วงเที่ยงเป็นเจ้าอยู่ช่วงเที่ยงก่อน
คือผมมีหน้า
บ่ใช่ลูกชายลงน้องอยู่ กับคำแหล่พี่น้อง
วันก็หดต้นไม้ป้าของปลายังบ่ใหญ่แท้ หึ
อืมเอาเจ้า
บ่
อ๋อ
ว้ายโลด ปักใหญ่หนึ่ง มีปลาใหญ่เฉยเนาะ อืมปลาขอใช่บ่ อืมแมวหิวเขา เขาที่หลอกกิน
คือห้องว่า ว่านี่เพลงนี้ก็
เห็นบอก อยากมีหัวแก๊ส
พอไปเอา
อยากมีหัวแก๊ส เบิ่งเด้อ พี่พี่บ่เงินมาถาม
อืม
วันนะ
จะถามเราแต่
โอ้ย
วันนะ จากปืน
เมื่อสีขาวเมื่อว่านเนาะ
อืมผมจำให้
ข้าวสารหมด พอมือเฮ็ด ขึ้นเฮือนเนาะ
แตงก็สามารถนะ
สีขาวป้าห้ำนะ บ่ได้เสียเงิน คันเอาห้ำมาสอบละ
มาพัน
อืม สอบละเก้าบาท
มันขึ้นเห็นโจรท่านผู้ชม
โทษนะครับ เข้ายากกว่ามากก็
อย่างหนังใต้ไข่
เขายันเบาห้ำเนาะ
ชิ้นมาอ้อยอ้อยจอย
อืม
อย่างเราจะเว้นๆทำมาเสือขาว ตอนลงไปหนุ่งเสือ
อืม
ตอนขึ้นมาแก้เสือพับบ้า ชิ้นหน่อยเห็นแต่ โอ้ยจ่อยนะอย่างลง มองแรง นั่นแหละว่าโตการนะ
แม่
หลักไกลบ้านที่มองเป็นอย่าง เรียก เด็ดอันนั้นลูก ก็หล่นถึงเบิดกัดใช่ไหม
คือบอกแก้
มันก็เออ
กัดของเองที่มันกัดประตู
แกะเฮา
พี่น้องว่า พ่อไปท้องเป็นโรคยังมั้ง เป็นโรคยัง
ให้มันขายตลอด
ไข่ไม่ใช่ไข่ เมื่อผัวและเมียบ่เมียและลูก
มีแคทเราบ่ค่อยขายได้
ผัวและไข่ลูก เนาะลูกกับผัวเนาะ
มีแต่บักไก่กับลาวนั่นแหละ
ที่ผู้ลางคน สร้างคอนเทนต์ ไผสิอยากไข่พี่น้องเอ้ย สร้างว่าเนาะ
คอนเทนต์หายังเป็นเงินเกือบเป็นสองพันบาท <laughs> มา จัก
บ่มีผู้อยากเป็นดอกพี่น้องเอ้ยไผสิอยากไปซักยาเว้ย
ดูมันบ่เคยขายเนาะจะมาเม็ด
สร้างคอนเทนต์กันบ่
เป็นนครสิสางคอนเทนต์ตีกับผัว พี่น้องสิเสืออยู่บ่ หามาตีกันอีหลีได้จ้ะ โอ้ยเนาะ
เขาบ่ได้ให้พี่น้องแต่ว่าก็ว่าเนาะ
อืม
เขามาเบิ่งหลายๆ แต่ว่าก็บ่สมควรเนาะ ไข่ก็สิว่าเฮ็ดเอา
บักซาให้เบิ่งอะ
อืมแขนหาจนแดง
เฮ้ย ไล่กับบ่ฮู้ ไล่กับบ่ฮู้ภาษากูเลยเนาะมึง โอ้ลวงฮอดในเฮือนผมมันสิธรรมดา เอ้ยนาหิน โอ้ยอืมหืน กินมะกอกได้หน่อย
กินนะกิน
<laughs> แต่ขี้ดินมาเขามึงเลย
อืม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 
อย่าละ อย่าละค่ะผู้ชม
โทษที
ไปแก้อ้ายบ่นี่
ลาพี่น้องก็ให้ธรรมะสบายดี